ย้อนแสงเป็นไง ตามแสงบ้าง เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นกล้องหลัง เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นกล้องหลังนะอันนี้กล้องหน้าอยู่ อันนี้ตอนนี้ก็คือ เอ่อ Oppo ใช้เลนส์วายกล้องหลังดูซิมจะเหมือนกันปะ โอ้แดดจ้ามากดูซิมจะเหมือนกันปะ โอ้แดดจ้ามาก แดดจ้ามากเลย ดูย้อนแสงสิ ก็คือ Oppo อ่ะเรามองไม่เห็นไง ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไง ก็น่าจะประมาณนี้
สรุปจากที่ได้ลองนะครับ Insta Go Ultra เนี่ยมีเลนส์เดียว ไมค์ตัดเสียงได้ดีนะครับ แล้วก็ถ่ายตัวเองจะเห็นหน้าด้วย สำหรับ Oppo Find เอ็กซ์ เก้า Pro นะครับ จะมีหลายเลนส์ทำให้เราสามารถเลือกระยะที่ต้องการได้มากกว่านะ ส่วนไมค์เนี่ยตัดเสียงได้ครับ แต่ไม่เท่า Insta นะ ถ้าถ่ายตัวเองจะเห็นตัวเราแค่เฉพาะกล้องหน้านะครับ ส่วนกล้องหลังที่มีคุณภาพมากกว่าเนี่ยจะไม่เห็นตัวเองนะ ชอบตัวไหนก็ลองไปเลือกกันดูนะครับ